เชโคตรเฟี้ยวจริง เฟี้ยวจริง มา โคตรเฟี้ยว Tom and Jerry Tom and Jerry มาตะลุยเรือไอ้เหี้ย คือไล่จับกันเองนี่ไม่เอาแล้วไล่ฆ่าคนอื่นเอา
<laughs> เทียนขึ้นเลยอะ
<laughs> ใช่ใช่ Tom and Jerry ภาคนี้มันเป็นภาคภาคที่หลบลิขสิทธิ์ชิบหาย หลบเหี้ย no ลิขสิทธิ์ด้วย <laughs> พร้อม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  หลบครับหลบหลบกูจะต่อบล็อกไอ้เหี้ยโอ้โหแม่ง fail ต่อบล็อกพลาด พลาดจัดเมื่อกี้ โห redstone เรียงกันหน้ากูชิบหายไม่มีคนใช้ skin Tom and Jerry ด้วยวะ ใช่ปะใช่ปะมีคนใช้ทอมปะ โหมึงขุดไปไหนวะนะเอ้าล่วงเอ้าอะไรของมันวะ
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยนี่ลาดกูด้วยไอ้ต้นไอ้ดาไอ้เด็กเหี้ย
โอ้ว้าวของเยอะเกิน
ใช่เหรอ
บอกเยอะจะใช่เหรอ
มีเสื้อปะมีเสื้อมีเสื้อเพชรอะไรไหมมีไหม
มีมีแต่เสื้อเหล็ก
อันนั้นเหลือปะเสื้อเหล็กนี่คือเหลือไหม
เลือก
เอาเอาเอา
กูเอาไปให้
โอเคโอเคเดี๋ยวกูฟาร์มรอ เดี๋ยวกูฟาร์มอย่างอื่นรอ โอ้ถ้ากูได้เสื้อเพชรนี่กูฟูแล้วอะ โอ้โห พูดอย่างก็ได้ยิน
ได้ไหม
<laughs> ได้อะเฮ้ยเอาเอาดาบ enchant ปะ อ่ะกูโยนไว้ให้ละ ไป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 กลางดีกว่ากูพร้อมละ เย้เจอรี่ขึ้น top board ว่ะเอาเรื่อง เฮ้ยกลางกลางอ๋อกลางมีคนเอาไปแล้วนี่หว่า ไหนไหนต้นต้นเอากางเกงกับหมวกเพชรปะ
เอา
นี่
แค่จริง
เอาให้เอากูโยนให้ด้วยหมวก ไหนวะมันไปไหนกันหมดวะนี่เจอแล้วเจอแล้ว ต้นต้นเร็วเราอย่าไปหวั่นเพื่อน มันกำลัง ฮึบ ไอ้เชี่ยมันเล่น knockback สวยเอ้ยไม่กระเด็น มาเล่น knockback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 
เออ
มาเล่น knockback ไอ้เหี้ยมาเล่น knockback ตีตีตีมันตีมันเอ้ย
รถ
ใช่เหรอหล่นเลยเหรอ
อืมกูรถมาที่ท่าแล้ว
โอ้โห โอ้โหกูก็หล่นว่ะเพื่อน ไม่ไม่ได้ว่ะ กู ตั้งสติไม่ทันไอ้เหี้ย ถ้าเมื่อกี้ตั้งสติทันกูไป ender pearl โคตรแม่นอะเมื่อกี้กู กูลืมไปว่ามี ender pearl เว้ยไอ้เหี้ยกูไม่ป่า สภาพ เอาเลยมึงอย่าไปหวั่นมันไอ้เหี้ยนี่แม่งรังแกกู
แล้วมึงก็จะไปแรงแกมันอยู่ดีไม่ใช่เหรอ
ใช่เพื่อน โหยเหี้ยแม่งใครปิงวะเนี่ย ยำมันดิลุมยำมันเออสวยลุมเลย ผมบอกเลยนะวันนี้ ดี พี ไอ กูดีขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ย้ำเลยมันทำอะไรเราไม่ได้หรอกดาบ enchant สองคนนะมันรับ damage ไม่ไหวหรอกจริงๆ <laughs> กูบอกแล้ว
ไปเร็วไปเร็ว โอ้โห โอเค
ใจเย็นไม่โดนต้นต้นต้นมึงมาช่วยกูดิ ไปไหนแล้ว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  ไม่ครับมึงต้องไม่รอดสวย ได้คิว
อ๋อ
เหี้ย Tom and Jerry ภาคนี้โหดจริง <laughs> เถื่อนชิบหาย เฮ้ยอยากอยากลองดาบไฟว่ะ ไปไปมีตัวอยู่ตรงนี้มีตัวอยู่ตรงนี้ <laughs> Tom and Jerry
ต้องการจุดไฟไหม
เออตัวสุดท้ายอะ
ไปนั่นหรอวะ อ๋อ
อะไรมึงจะเล่น step อะไรอีกครับมึงจะเล่น step อะไรอีกมึงจะเหลี่ยมกูอีกเหรอ ต้นต้นมันจุกต้น โหแล้วกูก็ไม่อยากจะไปเลยตามมึงไปทีไรกูบรรลัยทุกทีเลย สวยสวยสวย แตกเรียบร้อยแอคแอคเลยแอคอ้าวเฮ้ยไม่ตายว่ะเอ้ยที่ไงตายตายสวย โคตรเท่
อะไรของมันวะ
โคตรเท่อะ เฟี้ยวเกิน รอรอรอเกมเริ่ม
ดู
ขี้เกียจออกขี้เกียจออกรอเกมเริ่ม
ทอมแอนเจอรี่
เฟี้ยววะเฟี้ยววะ ไฮไลท์ไฮไลท์อันนี้คือไฮไลท์อันนี้คือไฮไลท์ เกมเริ่มละมาเกมที่สอง โอ้เมื่อกี้มึงปา snowball เปิดช็อตสวยมากเลยเพื่อน บอกเลย Tom and Jerry ภาคนี้เถื่อนจริง จะถึงลอยกระทงแล้วครับทุกคนยังไม่มีคู่ลอยเลยนะครับ มาดูกัญชาบ้านกูเพื่อน
กูลอยก็มือข้างขวาก็ได้นะ มีคู่แล้วเว้ย
กูถนัดซ้าย
<laughs>
กู กูถนัดซ้ายครับเพื่อน
กูถนัดขวาวะ
นี่มึงเข้าเรื่องอย่างนี้ได้ไงวะ เฮ้ยมีคนใช้ skin ทอม
ไม่
เฮ้ยมีคนก๊อป content กู คนเขาเขาคนใครอ่ะ ก๊อป content กูครับทุกคนก๊อป content ผม โอ้ เฮียมันก๊อป content กูเพื่อน ไอ้เหี้ยดาบก็มี ใช้อยู่อันเดียวมึงเอามาทำเหี้ยแล้วสามสี่อันเลยใช่ เฮ้ยอยากอยากลองดาบไฟครับขอดาบไฟหน่อยดิ
ว้าวมี
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว พร้อมพร้อมพร้อมแล้วพร้อมแล้วไปแล้วกูไปคนเดียวแล้วเพื่อน มึงไม่รอดส้นตีนกูได้หรอกจริง โหอย่างนี้ก็หวานหมูดิครับอย่างนี้ก็หวานหมูดิโอ้โห อยู่ตัวเดียวอย่างนี้โดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเรียนลมพัดลมเพลไปตามกระแสโอ้โหโคตรตึงนะครับจังหวะนี้ <laughs> ไง กูนี่สำเร็จวิชานะพูดคนเดียวเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยเราต้องรีบฆ่าตัวที่ไปกลางไม่งั้นมันจะฟูกว่าเราต้น เดี๋ยวโหแม็กสามเม็ดครับอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบดีครับ ไปบ๊ายบาย <laughs> มันวางทีนทีจ้ำตัวเองเฮีย ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ ลุมยำยำยำพูดเลยช็อตนี้ยำอย่างเดียว ชุดเกราะเพชรแล้วไงอ๋อชุดเกราะเพชรแล้วไงเอ้ยขอบ้างขอบ้าง <laughs> เอาเอาไปไปไป
ให้หมดเลย
เออกูกูให้กู เออมีตัวมามีตัวมา
นี่
<laughs> โอ้ยอย่างนี้ต้องล่าครับต้องล่า โอ้ยเฮียกูไม่กล้าโดดเลยอะ มาก่อนนี้ดีกว่า
มีธนูไหม
มี snowball เออแล้วกูไม่ปานวะ ไม่เว้ยตอนแรกกูคิดว่ากูปานไม่โดนแน่นอน โอ้โหไม่โดนว่ะกูกูโลกไปหน่อย ต้นถ้ามึงโดนมันตีตายนะ เดี๋ยวกูต้องค่อยๆเดิน ไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว
อยู่ในรู
รูอะไรวะ
อยู่ในรูข้างล่างรูข้างรูตรงกูเนี่ย
มันมีรูด้วยเหรอ
เออมันเข้ามา
เอาแล้วกูติดบั๊ก
เกือบเกือบเกือบ
ไอ้เหี้ยกูกูไม่กระเด็นกูไม่กระเด็นกูต้องไม่กระเด็นมึงกระเด็นลงไป <laughs> มึงต้องเห็นที่กูกด spacebar เมื่อกี้ไอ้เหี้ย มึงได้ยินปะ
ได้ยิน
ไอ้เหี้ยโคตรตกใจเลย โหทอมกูขึ้น top board อยู่นะครับตอนนี้ ดาบไฟกูบอกเลยตอนนี้ดาบไฟทั้งเกมตีดิตีต่อดิ เผื่อมีกางเกงเผื่อมีกางเกงดับ ไม่ <laughs> ผิดหวังไอ้สัตว์ไป
อะไรอย่าง เออ
<laughs> ไปครับไปต่อไปต่อ ขอใช้มือหน่อยละกันช็อตนี้ขอใช้มือหน่อย <laughs> ไม่ได้ใช้มือนาน <laughs> เฮ้ยมันเป็นเฟนกันวะ
ตกไปละ
ไม่รอดครับไม่รอดกูบอกเลยอย่างนี้ก็ไม่รอดครับไม่รอดครับไม่รอดอยู่แล้วครับมึงไม่รอดอยู่แล้ว บาย
อ่า
อุ้ยเกือบร่วงไหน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 ไปเลยโอ้ไม่รอครับช็อตนี้ ไอ้ยี่ทอมแอนเจลี่โคตรโหดอะ บายบายครับบาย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  see you again see you again tomorrow ไอ้เหี้ยเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ไอ้เหี้ยไม่หล่นว่ะเฮ้ยมันเอาเรื่องว่ะตัวนี้แม่งของจริงว่ะ มึงไม่หล่นเหรอฮะมึงไม่หล่นเหรอฮะ หมดยัง
เรียบร้อย
แอครอ <laughs> Tom and Jerry โหดจริง มา <coughs> มาอีกตาอีกตา นี่เมื่อกี้มีมีคนใช้ skin ทอมยิงด้วยยินแอคยินแอคยินแอคมีคนดูยินแอค ใช่เน็ตปิง
อีกคนนึง
เออยิ นแอคยินแอคเออยินแอคเออ อีตาโคตรสุดอะ มามาอีกตา โคตรตึงอะเพื่อน อยากทำแท็บว่ะแต่กูทำแท็บใน The Hive ไม่เป็นว่ะ
แค่เบียงไง
แท็บแบบคนวิ่งล่วงไอสัตว์แท็บมันก็มีให้คนวิ่งล่วงไม่ใช่วะ
อ๋อกับดักอะไร
เออนั่นแหละหมายถึงแล้วแท็บดอไอ้สัตว์เอาไว้เปิดปิดแค่นี้เหรอ โหมันได้เสื้อเพชรแล้วครับก็คิดเอานะ กูได้รองเท้าเจริญพรไอ้สัตว์ เอาตาลปัดมาให้กูดิเฮียกูจะสวด เจ็ดแม่ <laughs> แต่กูขำนี่กูกดจะเป็นบาร์โคตรแดงเลยสัส กูลุ้นแบบลุ้นเฮียจะตกหรือเปล่า
เอาวะ
ไม่ทันแล้วเพื่อน แล้วกูก็มึงที่มึงโยนให้มาโยนเมื่อกี้มากูต้องใช้ด้วยนะแต่กูมามามาแล้วอะ มึงต่อบล็อกมาได้เปล่ากูไม่มีบล็อก
เออเออ
กูมั่นใจในตัวมึงแค่ไหนเนี่ยมึงลองคิดดูดิ กูก็รู้แหละว่ากูเชื่อใจในคนผิดอะแต่กูก็ยังเชื่อใจมึงนะเว้ย โหแล้วกูไม่มีบล็อกด้วยไง อึ๊บสวย ไม่มีบล็อกไม่มีบล็อกครับแต่กูมีใจมีใจพร้อมแลกไอ้เหี้ย มึงกลัวเหี้ยอะไรกันครับมึงกลัวเหี้ยอะไรกันมึงกลัวเหี้ยอะไรกันครับมึงกลัวเหี้ยอะไรกันครับมึงกลัวเหี้ยอะไรกัน เนี่ยคลิปนี้คำหยาบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับคนดู โอ้เน็ตเน็ตเน็ตกูกูตีแบบตีสายหน้าต้นเคยเคยตีสายหน้าแบบตีเดาอ่ะ เหี้ยแตก ได้หมวกมาใส่หมวกเข้าไปอันนี้อะไรเนี่ยไฟ
สกเกาะไม่
เอาเอาเอาหมวกเอาหมวก
เอ้าเออว่ะหมวกกูทิ้งไปแล้ว
นี่นี่กูมีนี่ ไปกลางไปกลาง กลางไม่มีคนมาเหรอ เฮ้ยกลางไม่มีคนยังยัง
จริงดิ เออ เอ้ากูโดนใครตีวะ
อ๋อ กูนึกว่ามึงไงเฮียกูก็เลยไม่ตีแหละแม่งไม่ใช่มึงนี่หว่ากูก็เพลิน
<laughs>
กูนึกว่ามึงวิ่งตามกูมาไอ้เฮีย
กูก็วิ่งตามลงไปนั่นแหละแล้วแล้วกูก็โดนตีตกตาย
เอ้า มันร่วงนี่หว่า นี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้มีฝั่งนี้มี เอ้ยได้หมวกเพชรว่ะใครทิ้งไว้ในร่องนี่วะ อะไรครับอะไรครับ พันธมิตรไม่มีในเซิร์ฟครับโทษที มึงจะวางเฮียอะไรมึงก็รีบวางนะครับก่อนที่มึงจะไม่มีอายุขัยแล้ว ต้นมึงฆ่าคนบ้างนี่เพื่อนแบบโหดๆเลย อ้าวคุณคุณมาทำเฮียเนี่ยฮะคุณมาทำไรฮะคุณคิดว่าคุณ pvp โหดแล้วคุณจะแพ้ไอ้ชนะดิไม่ใช่แพ้กูชนะแอครอนี่ มึงไม่ต้องทำอะไรต้นมึงหาเพื่อนอย่างนี้ไม่ได้จริงๆ